ปิดท้าย C-site Focus พิกัดข่าวเช้านี้นะคะกับเรื่องราวจากสมุทรสาครเป็นกลุ่มแรงงานเพื่อนบ้านหญิงนะคะคุณผู้ชมถ้าจำกันได้ต้นปีที่ผ่านมาสมุทรสาครเนี่ยเป็นคลัสเตอร์ที่หลายคนจับตามองโดยเฉพาะการระบาดระลอก 2 แต่ผลกระทบต่อเนื่องตอนนี้ไม่ใช่แค่สถานการณ์ของโรคค่ะเป็นแรงงานเพื่อนบ้านหญิงนะคะที่ตั้งครรภ์โดยความไม่พร้อมมากขึ้นและมีการมาขอรับคำปรึกษาเพื่อที่จะยุติการตั้งครรภ์ค่ะล่าสุดมีการปักหมุดรายงานจากพื้นที่สมุทรสาคร ภาพนี้รายงานโดยคุณมนัญชยาอินคล้ายเครือข่ายสนับสนุนทางเลือกของผู้หญิงที่ท้องไม่พร้อมนะคะ คุณมนัญชยาบอกค่ะว่าจากมาตรการในการกักพื้นที่ Bubble and Seal ส่งผลให้แรงงานไม่สามารถออกนอกห้องพักได้อย่างอิสระพอออกนอกห้องพักไม่ได้อย่างอิสระแรงงานก็ไม่สามารถเข้าถึงการบริการยาคุมกำเนิดหรือว่าอุปกรณ์ป้องกันที่ทำให้ตั้งครรภ์ได้นะคะดังนั้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็เกิดผลกระทบตามมาลองดูภาพที่เขาลงพื้นที่ชุมชนกันหน่อยนะคะตอนนี้เนี่ยนอกจากลงพื้นที่ชุมชนเขามีการเปิดสายให้โทรเข้ามาขอรับคำปรึกษา ก็พบว่ามีผู้หญิงแรงงานเพื่อนบ้านส่วนใหญ่เลยค่ะ ไม่ต้องการตั้งครรภ์ในช่วงเวลานี้ที่ไม่ต้องการเพราะว่าส่วนหนึ่งบอกเกิดขึ้นจากปัญหาความรุนแรงในครอบครัวเป็นปัญหาสุขภาพเรื่องของโควิดด้วยแล้วก็มีปัจจัยทางเศรษฐกิจที่ทำให้แรงงานไม่พร้อมนะคะหลายคนตอนนี้โดนหยุดงานรายวันไม่มีรายได้ แต่การจะยุติการตั้งครรภ์ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะเพราะโรงพยาบาลในพื้นที่สมุทรสาครไม่ได้มีบริการยุติการตั้งครรภ์นะคะอีกทั้งจะเดินทางไปรับบริการภายนอกแบบข้ามจังหวัดมันก็ทำไม่ได้จึงส่งผลให้ต้องเพิ่มวิธีการก็คือว่าส่งข้อมูลไปยังแพทย์
มีไหม
เป็นแพทย์ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
ถ้ากลุ่มคนที่เป็นเบาหวานความดัน
แล้วเดี๋ยวจะใช้วิธีการโทรแบบเวชกรรมก็คือยุติการตั้งครรภ์แบบออนไลน์
เป็นโรคหัวใจเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบหรืออะไรเงี้ยควรฉีด
นี่เป็นช่องทางเดียวที่พอจะทำได้ในชั่วโมงนี้ค่ะ
เพราะว่ามีความเสี่ยงต่อการ รุนแรงเมื่อรับเชื้อ
การที่จะเอาแรงงานข้ามชาติเดินทางข้ามจังหวัดไปยุติการตั้งครรภ์ในโรงพยาบาลที่รับยุติการตั้งครรภ์แบบถูกต้องเนี่ยค่อนข้างทำได้ยากในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ย ก็จำเป็นจะต้องใช้การโทรเวชกรรมนะคะก็คือการยุติการตั้งครรภ์แบบออนไลน์อย่างที่ทางเครือข่ายของเราได้ดำเนินการอยู่แล้วเราก็คิดว่า สามารถทำได้ดีแล้วก็ยุติการสำคัญ ยุติการตั้งครรภ์ได้อย่างสำเร็จสมบูรณ์ด้วยนะคะโดยมีทีมงานภาคสนามเนี่ยคอยดูแลในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็การส่งต่อเมื่อ มีสถานการณ์การตกเลือดของแรงงานขึ้นมา
การทำงานเรื่องนี้ทางเครือข่ายสนับสนุนทางเลือกผู้หญิงที่ท้องไม่พร้อมกลุ่มที่ทำงานคนทำงานภาคสนามที่สมุทรสาครก็มีข้อเสนอหลักๆ3ข้อนี้นะคะส่งตรงไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง1ค่ะเขาอยากจะให้มีบริการ reach out ส่งตรงไปยังชุมชนสำรวจเรื่องต่างๆทั้งเรื่องคุมกำเนิดการให้ความรู้เรื่องการวางแผนครอบครัวของกลุ่มแรงงานเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะในสถานการณ์นี้โควิด -19 นะคะ ข้อ 2 สำคัญเรียกร้องกันมานาน อยากจะให้แรงงานเพื่อนบ้านนั้นเข้าถึงสิทธิ์ คือเขาซื้อประกันสังคมนะคะคุณผู้ชมดังนั้นเขาก็ต้องเป็นกลุ่มหนึ่งที่เข้าถึงสิทธิ์ประกันสังคมเหมือนคนไทยที่มีประกันสังคมเช่นเดียวกัน เพราะจ่ายเงินเหมือนกัน 3 ค่ะ ควรที่จะเร่งรัดขยายบริการยุติการตั้งครรภ์แบบโทเวชกรรม เพื่อให้คนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง คนที่อยู่ในจุดที่ไม่มีโรงพยาบาลที่ให้บริการยุติการตั้งครรภ์นั้นได้รับบริการอย่างมีคุณภาพและปลอดภัยกับตัวผู้รับบริการ คุณธีรเดชคุณวิสาคะตอนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องความกังวลของลูกหลานแรงงานเพื่อนบ้านในไทยที่จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะถ้าเราไม่สามารถยุติการตั้งครรภ์ไม่พร้อมตรงนี้ได้เนี่ยมันจะมีการอัตราที่เพิ่มขึ้นแบบไม่มีคุณภาพ แล้วจะส่งผลต่อสุขภาพจิต สุขภาพกายของเด็กในอนาคตด้วยค่ะ
ค่ะการวางแผนครอบครัวนี่เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะคะที่จะยับยั้งปัญหาที่อาจจะตามมาทั้งในมุมสังคมและก็เศรษฐกิจด้วยขอบคุณค่ะ